ต้นไม้โดน nerf ว่าเล่น fighter มี fighter mage mage อ้าวชิบหายแล้วกู fighter ครับ คิดไม่ออกก็เอาเลย อะไรอ่ะ ฮีโร่ที่ถูก buff นะฮะตรงนี้ก็คือ เอฟเฟกต์ลดความเร็วของตัวเองขนาดใช้ skill 1ลดลงนะครับเหมือนจะใช้ skill 1ไวขึ้นหรือเปล่าใน TikTok เต็มไปหมดเลยตอนนี้ Allain นะครับ เห็นไหมครับผมต้องรอให้ศัตรูพลาดเท่านั้นแล้วเราก็สวนไปชนะเลย นะแต่พอตั้งแต่มันอัปเดตมาใหม่คลิปตีแรงขึ้น ป้อม มาเลยครับมาเลยครับป้อมบางขึ้นเนี่ยมันทำให้ ค่อนข้างสวนได้ยากมากเลยก็เลยแพ้รัวๆเลยฟอร์เรนเวลหนึ่งไม่ต้องกลัวครับฟอร์เรนเวลหนึ่งแค่บอท เคตัวสัตว์ลุกมาได้ เร็วมี T10 ครับ มันยังฟาร์มไม่เสร็จอีกเหรอเว้ยฟอร์เรนไม่โหดแล้วฟอร์เรนไม่โหดแล้วเงี้ย แล้วก็ได้คิดต่อคนคิดต่อกุ้งแล้วก็ได้เอาชิบไปแล้วคิดต่อกุ้งเดียปิงคิดต่อมึงปิงคิดต่อกุ้งระเบิด เริ่มต้นมากับคนละเก่าโอ้ยเอาว่าเอาว่าเอาว่า คิดต่อกูของจริง อะไรนะ อะไรนะ แล้วก็ดีคิดต่อกุ้งมา วิลล่าขอนะครับขอโทษ ผม ลาด สวยแล้วเพื่อนสวยแล้วเพื่อนขอคลิป ผมตึงอยู่แล้วไม่ต้องชมผม เชียร์กู เฮ้ยเยอะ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 สันนิดมา ไม่แหลกชิบเป่งเลยว่า ดับแดงบวกมาอะไรนะหนึ่งเว้ย รอ สถานีจุกกลางเว้ย เหมือน ผมเจอฟอร์เรนอะเด้ มาไปตัดคลิปดีกว่าเดี๋ยวเมจจน โอ้ยโคตรตึงคำนี้มันของจริง ระเบิดเอ้ยเกือบตาย ของจริงของจริงเออ สู้กูไม่ได้แล้วสู้กูไม่ได้แล้วฟอร์เรนอะ หนีเฉยเอาละ หนีแล้วเขาผิดอะไร สวยไหมสวยไหม ของจริงเขาได้ของจริง ฟอร์เรนร้องไห้เลยอะ หมดที่ มันหมดยุคฟอร์เรนแล้วตอนนี้ มา เราเปิดไป สักทีดู แตกโอ้โหแม่งเอ้ยอะไรเนี่ย ลาดว่ะ โอ้ยโหลาดว่ะฟอร์เรนมากูไม่กลัวแล้วเลยโอ้ยฟอร์เรน ขึ้นมาทานป้าฟอร์เรนขึ้นมาทานป้า ไปจัดฟอร์เรนเลยแล้วกันไปจัดฟอร์เรนเลยแล้วกันหมั่นไส้ว่ะ มันฆ่าวิลาเรา เลย เฮ้ยคิดปุด โอ้ยโดนได้ไงอ่ะ โกง โอ้โหในภาพไม่เห็นแล้วแต่มันโดนอยู่อ่ะมันโกงผมแล้ว ไดมอนด์ยังต้องจริงจังหรอไดมอนด์โอ้ โหจริงจังเสมอแล้ว ส่วนเพื่อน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  ไดมอนด์บ้าอะไรเนี่ยไม่ใช่ไดมอนด์พวกนี้ไดมอนด์ปลอม เฮ้ยฟิกเกอร์เฉย เมื่อกี้มันอะไรอันตีเหรอ อันตีดีแล้วเหรอเพื่อน นอน จุดกูโคหมด ระเบิดเวลาเริ่มต้นไปกับคนรักเขากระโดดเข้ามาใส่อุ้ยซาดิสมาช่วยกูด้วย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 เฮ้ย เก่งมากลิงเก่งมากลิง เกือบตาย สนิทไดมอนด์มันมีอะไรนะ สวยแล้วฮะสวยแล้วฮะ ไม่รู้แล้วครับไม่รู้แล้วครับ ซอยซอยซอย จริงนานบ้าน เล่นโหดขึ้นเยอะแล้ววันนี้ผมปิงมากเลยนะเนี่ยภาพมันตุกอะ ถ้าผมไม่ปิงว่ามันโหดกว่านี้เยอะเลย โอ้ย skill หนึ่งไวขึ้นว่างั้นเถอะ อะไรไม่ บ้าเอ้ย โอ้โหเยอะชิบหายเลยมึงมาแล้วไม่เยอะแยะเนี่ย ไว้กอง นะหมดยุคฟอร์เรน Allain ในโปรลีกยังไม่มีใครเล่นเลย โอ้มันเพิ่ง buff Allain มันเพิ่ง buff มันกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ จะรีบมาไหนเล่า ยุคใหม่กำลังถือกำเนิดเว้ย ส่วนเพื่อนส่วนเพื่อนนายก็หิวเกินนาย flicker มาเลยอ่ะ โอ้ย เอามาละ เอา ผม เป็นยุคสมัยใหม่หมดยุคของอา นะสีจักรพรรดิแล้ว สวยเพื่อนสวยเพื่อนโอ้ยมันโหดจังเลยเนี่ยเฮ้ยกูสู้ไม่ไหวเฮ้ยช่วยหน่อยเฮ้ยช่วยหน่อย เฮ้ยจ้าจ้ากูว่าแล้ว มันปรับนิดเดียวเดี๋ยวมันโหดเพื่อนแหละ อ๋อไม่รู้เรื่องแล้วไม่รู้เรื่องตัวมันโหดอยู่แล้ว แบบนี้ ตัวใครวะ โอ้นักเลงกับใครอ่ะ เออไอ้ฟอร์เรนนักเลงแล้ว ตัวเจ้ย หนาว่าเราลงมันดิ โอ้ ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกูโอ้เอ้ยเอ้ย ไหวเพื่อนไหว ชิบหายแล้วอะไรกันนะขนาดเนี้ย เอวเพียวชิบเป่งแล้ววะ ไกลป้อมไปไว้ หามิดมา ไม่ไง เป็นไงโอ้ โคตรโหด โคตรตึง สวยแล้วไม่ไหวละกลับก่อน ย้อนกำลังขึ้นไป เล่นแม่งเลยเล่นแม่งโอ้ยอะไรเนี่ยย้อนมาโคตรแรง ย้อนโหดไปป่ะ เจอแล้ว มันไส้ป่ะ เฮ้ยต้องเจอมาเทพโอ้เชี่ยละมาเทพฟอร์เรนขอต่อยมาเทพต่อยก่อน สวยเพื่อนสวยเพื่อนเก่งมากเว้ย ต้องเจอหมาเทพซะแล้วตอนนี้ โคตรเต็งเลยกูเต็งสุดในเทพเลย เอาใจเย็นนะเพื่อน เป็นก็บวกกันจังเลยอะฟอร์เรนเว้ย เอาฟอร์เรนไปกลางแล้ว ฟอร์เรนไม่อยู่ ฟรี ขอฟ้าด้วยกัน ตอนนี้มันไม่มีฟ้า เท่ากับมันลำบาก โอเคให้ carry เราฟ้าแล้วกัน มาแน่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  เอาวะนักเลงวะ ลานไม่ใช่ท่าทาง Allain นี่ ใช่ครับ มาเปิดข้างไม่เงยไอหมอนี่ก็ถึกเหลือเกินไอเวทโอ้กูเจ็บว่ะโอ้ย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  ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ลานมันพิ้วอ่ะ คือ มันเป็นตัว Allain เป็นแบบตัวเก่งครับ แต่มุลานเป็นตัวที่ไม่สู้ตัวไงมันหนีไปหนีมาวับไปวับมาแล้วปาดปาดปาดสวิปสแวปสวิปสแวป ชิบหายละเนี่ย โอ้ไม่ไงโดนซอยฟรีเรียกมันง่ายว่าคือ Allain เป็นตัว main พี่และพี่เล่นไม่เคยได้เลยเพราะมันตัวมันก็ มันโดน nerf แต่ตอนนี้มันโดน buff แล้ว มันก็ต้องดีใจด้วยว่าตัว main โดน buff มา โอ้ ทำไม สวยโอ้ยอย่างแรงอย่างแรง ของจิมเล่นด้วยคนมาเลยครับมาเลยครับ แบกด้วยนะครับแบกด้วยนะครับ ตัวนี้แบกด้วยนะครับ โอ้ชิบหายแล้วกู สวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยเพื่อนเราเปิดแม่ง เก่งมาก ของจิ้มของจิ้ม ไม่ไหวแบบโอ้ยของจริงว่ะของจริงว่ะ ดีมาก เลย วิ่งเร็วนิดเดียว จบแล้วแล้วกันสวยเพื่อน เรียบร้อย แม่โคตรโหด ไอ้พีใครไม่ได้แล้วโดยกับผมแล้วคนเนี้ย ผมตัวแปนเลย เดี๋ยวชนะถ้ามีผมในมือโอ้ยผมแบกเกมเมื่อกี้ดูแล้วกันว่าใครมีพีอะเพก ไหนวะ นี่ เขามาเพื่อแบกไม่ได้มาแจกนะครับ แต่มันก็เป็นแบบนี้ครับ RV มันเป็นเรื่อง แบบนี้ครับคือ คุณดีใจไม่ได้ไม่นานหรอกครับเดี๋ยวบัฟได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็โดน nerf แล้ว
เอาล่ะครับผมก็ขอขอบคุณคนดูทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงตอนนี้นะครับผมส่วนใครที่ชอบนะฮะสามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆคนนี้ ได้นะครับผมวันนี้ก็เช่นเคยนะครับเจอกันใหม่เมื่อเกิดต้องการครับ